เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้าน นา รอตั้งนานแล้วหนอยิ่งนานยิ่งท้อเกือบไปซ่อนอแจ้งความว่าเธอให้ไปเธออย่ามาลองหน มีแฟนทั้งคนลืมกันแล้วหรือไงก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมาเธอติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็ลบหนีหน้าตาดีๆทำไมใจร้าย คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ คนที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพ้อ ไหนว่าห่วงใยเสมอไหนว่าใส่ใจเสมอกลับมาแสดงตัวด่วน
ขอบคุณครับแดนเซอร์ครับโอ้สวัสดีครับน้องเปา
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหนักร้องตัวจิ๋วของเรา
โอ้นี่มาทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
นะฮะเมื่อกี้นักร้องบ้านนอกเพลงแรกของคุณพุ่มพวง
ค่ะ
อีกเพลงนี้เพลงอะไรนะ
อีกเพลงนี้เพลงอะไรคะ
อันนี้เพลงกลับมาแสดงตัวด่วนค่ะ
กลับมาแสดงตัวด้วนนะคะอย่า
กลับมาแสดงตัวด้วย
ด่วน
ลืม
คนที่เคยห่วงใหญ่กันนะไปไหนหมด
ใช่
นี่อัลบั้มใหม่เลยใช่ไหม
ค่ะ อัลบั้มแรกค่ะ
อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรก
ใช
เลยนะ
อัลบั้ม
่ค่ะ
คะ
บอกว่าใหม่ไม่ได้เพราะหนูยังไม่เคยมีนะครับพี่ขา
ใช่ค่ะ
อัลบั้มแรกค่ะถูกแล้วค่ะ
แรกเลย
อัลบั้มแรกเป็นลูกทุ่งทันสมัย
ค่ะ ใช่
นะ
โอเค
ค่ะ
ชื่ออัลบั้มชื่อนี้เลยปะ
ชื่ออัลบั้มกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงค่ะ
กรุณาอยู่ในระยะ
ทำไมคะหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าอยู่ไกลไปจะไม่คิดถึงกันหรือไง
ค่ะ
สัญญาณมันจะขาด
ก็ ใช
สัญญาณจะขาดอ๋อ
่ก็ให้อยู่ในระยะอันนี้
อย่าอยู่ในที่กันดารมาก
นะฮะ
เดี๋ยวสัญญาณจะขาดมันจะไม่เหลือสักเม็ดเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับต้อนรับน้องใหม่อัลบั้มใหม่นะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับอยู่ในระยะกรุณาอยู่ในระยะของความ
ค่ะ คิดถึ
คิดถึง
คิดถึงนะครับขอบคุณน้องเปาค่
ง
น้อง
ะ
ขอบคุณค่
ปาวลีพรพิมลนะค
ขอบคุณค่
ะ
รับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทางด้านนี้เลยค่ะ
ะ เชิญพักผ่อนทางโน้นเลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะทั้งสองทีมเชิญ
ปิดโหวตยังปิดโหวตยังพี่ปิดโหวตยัง
ปิดโหวตนะตอนนี้ปิดโหวต
ปิดโหวตแล้วนะครับต่อไปนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าระนองหรือสมุทรปราการเข้าไปชิงชนะเลิศสัปดาห์หน้า
โอเคครับ
เริ่มจากคะแนนของ สมุท
ฟังสมุทรปราการก่อน
รปราการก่อนนะครับกรรมการพร้อมนะครับ เก่งทั้งคู่ดีทั้งคู่คะแนนจะเป็นอย่างไรคนสุดท้ายน้องอุ้มร้องเพลงสุนารีได้คะแนนเป็น 10,000 ไหม 10,000 ไหม คะแนนออกมามีเลข600ครับ
คะแนนนะ
9,600 A บวก
9,600 คะแนนโอ้โหนี่แสดงว่า
A บวก แสดงว่าทางนั้นยังไงก็ไล่ไม่ทันด้วยคะแนนกรรมการ
แต่ถ้าได้ 10,000 เต็มจะขาดแค่130 คะแนนนะ
โอ้โห ขาดนิดเดียว
คะแนนที่น้องบีต้องการไปเถอะไปของน้องเนี่ยนะต้อง
10,000
10,130 คะแนน
ครับ
นะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะไล่ขึ้นมาได้สักเท่าไหร่
ครับ
นะฮะมาดูคะแนนของน้องบีนะครับจากจังหวัดระนองคือ คะแนนคือ 9,450 คะแนน
9,450 นะครับ กลายเป็นส่วนต่าง 680 นะครับ
680 คะแนนนะฮะ
680 จะต้องเอาชนะด้วยโหวตนะครับถ้าจะสู้ได้นะครับจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่มหาชนแล้วนะครับ
ค่ะมาลุกปิดโหวตไปแล้วด้วย
ปิดโหวตแล้วนะครับเรามาดูคะแนนโหวตของสมุทรปราการเดินสายแล้วนะครับใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ
ฟังคะแนนโหวตจากทั้ง
คะแนนโหวตของจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมด คือ
มาดูคะแนนโหวตกันนะฮะ
สัปดาห์ที่แล้วมีพลิกที่คะแนนโหวตนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ออกมาแล้วครับ
คะแนนโหวต
27,644 โหวต
644 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้น
27,644 โหวต
คะแนนจากคะแนนโหวตนะฮะที่จังหวัดระนองต้องการคือ 28,324 คะแนน
จำเลขเลยนะครับ
28324 ได้เกิน
28324 ระนองได้หรือไม่ได้
กว่านี้ระนองชนะได้น้อยกว่านี้ระนองแพ้คนเข้ารอบ
28324 นะครับ
28324 คะแนนโหวตจากทางบ้านสำหรับจังหวัดระนอง
มาลุ้นครับ
คือ
มาลุ้นครับ จะถึงหรือไม่ถึงจะเกินหรือไม่เกิน
28324 28324 ต้องให้ได้
จะเกินหรือไม่เกินจะถึงไหม
ถึงหรือไม่ 28324 คะแนนที่จังหวัดระนองได้คือ
31,286 ครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอเค
โอ้โห
แพ้กันด้วยคะแนนโหวตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
โอ้ย
ชนะกันไป 2,962 คะแนนนะครับ 31,286 ต่อ 2,700 27,644 คะแนนใช่ไหม
เอาชนะกันไป 2,000
59,226 คะแนนต่อ 56,264 คะแนนนะครับผู้ชนะรับเงินรางวัล 50,000 บาทนะครับจากมาม่าคือจังหวัดระนอง
โอเค ส่วนผู้แพ้นะครับก็ถือว่าทำได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ
ครับ
ทำคะแนนจากคณะกรรมการได้ดีมากนะครับรับรองว่ากลับไปใครๆก็รักนะครับ 10,000 บาทจากมาม่าคร
ครั
บั
บ 10,000 บาทจากมาม่านะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองจังหวัดเลยนะครับที่โหวตกันเข้ามาแล้วก็มาเชียร์กันตรงนี้ด้วย
ระนองและสมุทรปราการและทุกท่านที่โหวตเข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับ
นะฮะ ขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง5 ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับสัปดาห์หน้า
ขอบคุณกรรมการครับ สัปดาห์หน้านะครับจะเป็นการชิงชนะเลิศระหว่างจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดระนองนะครับสัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันและแน่นอนคะแนนโหวตของท่านจะมีผลอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
แล้วกลับมาพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันแห่งการตัดสินกับบทเพลงแห่งสงครามรอบชิงชนะเลิศ จังหวัดเพชรบุรี ปะทะจังหวัดระนอง ถ่ายทอดสดทั่วประเทศ 15:45 น. 12 กุมภาพันธ์